Thai craft is made with heart. Every piece tells a story of people, places, and time. And now it connects you through this podcast. Welcome to The Craft Talk.
สวัสดีครับทุกท่านและยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Craft Talk โดย SACIT สถาบันส่งเสริมศิลปหัตถกรรมไทย องค์การมหาชน Podcast ที่จะพาทุกคนเข้าไปสู่แวดวงของคนรักงานศิลปหัตถกรรม ทุกท่านครับ ตอนนี้เป็น EP แรกของเรา รายการของเรานั้นได้จัดทำขึ้นมา เพื่อที่จะนำพาทุกท่านไปรู้จักแง่มุมต่างๆ ของงานศิลปหัตถกรรมไทย และในตอนแรกของเราในวันนี้นะครับ เราก็จะพูดถึงสิ่งที่เรียกว่าหัตถศิลป์ที่คิดถึง เป็นคำที่น่าสนใจและมีความหมายลุ่มลึกมากสำหรับวันนี้เราได้รับเกียรติจากผู้อำนวยการสถาบันส่งเสริมศิลปหัตถกรรมไทย ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อนุชา ทีรคานนท์หรืออาจารย์ทอม ให้เกียรติมาให้ความรู้กับเราครับ อาจารย์ทอมสวัสดีครับ อยากจะให้อาจารย์แนะนำตัวเองนิดนึงครับ แล้วก็แนะนำว่าอาจารย์เข้ามาสู่ SACIT ได้อย่างไร
เดิมทีเนี่ยก็เป็น นักวิชาการนะครับเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยแต่ณวันนี้เนี่ยก็มาเป็น CEO ของสถาบันส่งเสริมศิลปหัตถกรรมไทยซึ่งเป็นองค์การมหาชนมีหน้าที่หลักๆเลยก็คือมาขับเคลื่อนให้มันเกิดพลวัตของงานศิลปหัตถกรรมนะครับตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำยันปลายน้ำกล่าวคือต้นน้ำคือเรื่องของวัตถุดิบเรื่องของ การทำงานเรื่องของ pain point ต่างๆที่ช่างของเราต้องเผชิญอยู่รวมไปถึงเรื่องของการค้นหา รากเหง้าของงานหัตถกรรมหัตถศิลป์ที่มันอยู่ในเมืองไทยนะครับแล้วก็อาจจะถูกหลงลืมไปบ้างนะครับส่วนกลางน้ำก็เป็นเรื่องของการพัฒนาต่อยอดจากของเดิมที่มันมีอยู่ให้มันมีความก้าวหน้าให้มันสอดคล้องกับวิถีชีวิตของคนในปัจจุบันแล้วก็ให้มันมีฟังก์ชันที่มันร่วมสมัยนะฮะส่วนปลายน้ำซึ่งเป็นเรื่องของการสร้างตลาด สร้างกลไก ของตลาดให้มันเกิดขึ้นรวมไปถึงการนำให้ผลิตภัณฑ์ของไทยเนี่ยมันไปสู่สากลให้ได้นะครับอันนั้นก็เป็นภารกิจงาน กว้างๆในสถาบันแห่งนี้นะครับ
หัตถศิลป์ที่คิดถึงมันคืออะไรเหรอครับ
หัตถศิลป์ที่คิดถึงเนี่ยถ้าจะอาจจะเป็นที่คิดถึงของคนที่เราเคยเห็นตอนเด็กๆหรือเคยสัมผัสเคยใช้แต่มาในปัจจุบันเนี่ยไม่มีใครผลิตแล้วมันก็หายไปจากการใช้งานของคนในปัจจุบัน อันนี้ก็เป็นความหมายกว้างๆของคำว่าหัตถศิลป์ที่คิดถึงซึ่งผมคิดว่า เรามีสิ่งเหล่านี้อยู่เยอะมากบางอย่างเนี่ยมันไม่ได้หายไป เพราะว่าไม่มีช่างหรอกแต่มันหมดฟังก์ชันของมันไปก็มีนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของงานหรือว่าลักษณะของการผลิตมันอาจจะหมดฟังก์ชันไปมันก็เลยทำให้ไม่มีผู้ผลิต สืบทอดมานี่ของบางอย่างเนี่ยพอมันหมดไปแล้ว ในห้วงระยะเวลาแค่ชั่วอายุเดียวเนี่ยผมคิดว่า โอกาสที่จะฟื้นกลับมาก็เป็นเรื่องยากแล้วเพราะว่าการหายไปของงานช่างเนี่ยมันหมายถึงภูมิปัญญาที่มันสูญสลายไปพร้อมๆกับคนนะฮะคนตายนะฮะภูมิปัญญาเหล่านั้นอยู่กับคนมันก็ตายไปพร้อมกับคนนะการที่จะฟื้นกลับมาเนี่ยถ้าหากว่ามันไม่มีผู้ที่สืบทอดอย่าง
ครับ
อะไรที่เหมาะสมเนี่ยสิ่งเหล่านั้นมันก็อาจจะยากที่จะนำกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
แล้วในแง่ของ SACIT เองที่เราทำอยู่ตอนนี้ครับมันมีหัตถศิลป์ที่คิดถึงอะไรบ้างที่เราเข้าไปช่วยให้ความช่วยเหลือให้มันสามารถอยู่ต่อได้แล้วก็ต่อยอดต่อได้ครับ
นี่วินต้องเข้าใจนะว่างานช่างเนี่ย มันเป็นเหมือนการสื่อสารสองทางมันเป็น
ยังไงครับ
two way communication เหมือนกันเหมือนกับลักษณะของงานศิลปะยกตัวอย่างเช่นการแสดงนะครับเรามีผู้เล่นเรามีผู้แสดงแต่เราไม่มีผู้เสพก็จบ นะมันก็ไม่สามารถจะอยู่ได้
อ่า จริงครับ
งานช่างก็เช่นเดียวกันถ้าหากว่าเรามีผู้ทำผู้ผลิต มีโน้ตฮาวมีอะไรทุกอย่างเลยแต่มันไม่ไปตอบโจทย์ชีวิตของคนแล้วเนี่ยสิ่งเหล่านั้นมันก็หมดไปจากสังคมโดยปริยายถึงแม้ว่าจะมีผู้ชื่นชมเนี่ยมันก็อาจจะเหลือเป็นแค่สิ่งของที่มันตั้งอยู่นิ่งๆในพิพิธภัณฑ์ ที่ไม่ได้มีความหมายสอดคล้องกับชีวิตของคนในปัจจุบัน หรืออย่างดีที่สุดมันก็เป็นได้แค่ collector items ที่ไปโชว์อยู่ตามบ้านแต่ว่าโอกาสที่มันจะถูก ได้รับการใช้งานเนี่ยมันไม่มีมันก็จะอยู่กับคนแค่กลุ่มดึงแคบๆเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ผมคิดว่ามันต้องทำควบคู่กันไปงั้นอันนี้เป็นการสร้างพลวัตให้มันเกิดขึ้นกับงานช่างของไทย
มันมีประเด็นหนึ่งที่มัน underline ครับอยู่เบื้องลึกสิ่งเหล่านี้ การที่เราเข้ามาช่วยสร้างมิติใหม่พลวัตใหม่ให้กับงานศิลป์ใช่ไหมครับให้มันสามารถอยู่ต่อได้ในลักษณะที่มันตอบโจทย์ต่อปัจจุบันทำไม ภูมิปัญญาด้านช่างศิลป์ถึงสำคัญทำไมเราจะต้องอนุรักษ์มันไว้ครับ
ผมว่า งานช่างเนี่ย มันสะท้อนความเป็นชาติอย่างหนึ่งมันสะท้อนความ ละเอียดละออแล้วก็รสนิยมของคนในชาตินะฮะ ผมว่าประเทศไทยเรา ค่อนข้างโชคดีนะครับเพราะเรามี มรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องกับงานช่างฝีมือเนี่ยเยอะมากนะมีหลายสาขามากในบางสาขาเนี่ยก็มีพัฒนาการมาอย่าง ต่อเนื่องแล้วก็ยาวนานพัฒนาการมาจาก ของเครื่องมือเครื่องใช้การ ผลิตเพื่อที่จะเป็นของใช้ในชีวิตประจำวันจนกระทั่งมันกลายไปเป็นประณีตศิลป์ไปเป็นของที่มันงดงามแสดงถึง สถานะทางสังคมแสดงถึงศักยภาพ ของงานฝีมือของไทยจนต้องเรียกว่ามันกลายไปเป็น ประณีตศิลป์ชั้นสูงไปแล้วนะครับแต่ว่าฟังก์ชันของมันก็ยังคงมีอยู่ บางงานก็กลายไปเป็น งานที่เราอาจจะ เรียกว่าเป็น decorative items คือเป็นของที่ใช้ประดับเพียงอย่างเดียวไม่ได้มีฟังก์ชันที่ชัดเจนแต่ว่าก็เป็นของที่แสดงถึงภูมิปัญญาที่มันวิจิตรและก็งดงามอันนี้คือรากเหง้าภูมิปัญญาของบ้านเรา ถือว่าเป็นความโชคดีมากเพราะว่าพัฒนาการเหล่านี้เนี่ย มันมีความต่อเนื่องไม่ได้ถูกตัดตอนไม่ได้ถูก disrupt นะฮะ จนกระทั่ง มาถึงวันนี้เนี่ยเรารู้สึกภาคภูมิใจเวลาที่เราเห็นสิ่งของหรือว่างาน object บางอย่างที่เป็นของไทยแล้วมันไปปรากฏอยู่ในพิพิธภัณฑ์ต่างประเทศเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าเอ้ยโหนี่มันคือตัวตนของความเป็นไทย แล้วสิ่งเหล่านี้เนี่ย ก็โชคดีอีกที่ช่างต่างๆของเราเนี่ยก็ยังคงได้รับการสืบสานมาเรามีสถาบันการศึกษาที่มีการเรียนการสอนอย่างเป็นทางการ เรามีการศึกษา การถ่ายทอดแบบนอกระบบ แบบที่เราเรียกว่าเป็นบ้านครูอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะที่เขาก็มีการถ่ายทอดไปสู่ลูกศิษย์ลูกหาเป็นระบบที่เรียกว่า ทั้งในระบบแล้วก็นอกระบบอันนี้คือความโชคดีของเราอีกอย่างหนึ่งมันก็เลยทำให้งานช่างบ้านเราเนี่ยโดยเฉพาะแขนงที่มันยังคงมีชีวิตโลดแล่นอยู่เนี่ยมันก็เบ่งบานนะแล้วก็พร้อมที่จะได้รับการเชิดชูหากว่ามันมีความพยายามในการที่จะปรับบางอย่างเปลี่ยนแปลงบางอย่างเพื่อให้มันสอดคล้องกับวิถีชีวิตประจำวัน ถือเป็นความโชคดีของเรานะฮะเราก็มาทำงานกันตรงนี้เพื่อที่จะดูว่าอะไรที่มันยังพอที่จะไปต่อได้นะครับเราก็จะผลักดันให้มัน มีงานดีไซน์ใหม่ๆตอบโจทย์ชีวิตของคนรุ่นใหม่หรืออะไรที่ บางอย่างที่มันดูเหมือนจะขาดคนสืบทอดนะฮะเป็น pain point ที่แบบคนรุ่นเก่าต้องการจะสอนแต่คนรุ่นใหม่ไม่ต้องการจะเรียนอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้อง คิดโครงการเพื่อให้มันเกิดการตอบสนองด้วยกันทั้งสองฝ่ายนะครับมีการ มาถ่ายทอดภูมิปัญญาเหล่านี้เพื่อรักษาจิตวิญญาณของงานช่างของไทยให้มันอยู่สืบทอดต่อไปในบางสาขาครับ
เมื่อกี้อาจารย์เริ่มแย้มมาแล้วนะครับว่ามันมีแขนงต่างๆใช่ไหมครับเรามีทั้งที่เป็น pain point แล้วก็มีจุดต่อยอดอยากจะขอให้ท่านอาจารย์ช่วยยกตัวอย่างมาสักอย่างสองอย่างได้ไหมครับที่SACITกำลังทำอยู่ตอนนี้ครับ
บางอย่างที่เราอาจจะมีการส่งเสริมไปบ้างแล้วนะครับแล้วก็อาจจะมีการถ่ายทอดไปบ้างแล้วเนี่ยยกตัวอย่างเช่น งานคร่ำที่เรามีการพูดถึงกันมาในช่วง
ครับ
2-3 ปีที่ผ่านมาว่า งานคร่ำเนี่ยเป็นงานที่เกือบจะหายไป แล้วสมเด็จพระพันปีหลวงเนี่ยก็ได้ทรงให้เกิดการถ่ายทอดอยู่ในมูลที่ส่งเสริมศิลปาชีพมีการสืบทอดแล้วมาในปัจจุบันเนี่ยนะก็กลายเป็นงานสำคัญที่อยู่กับสถาบันสิริกิติ์นะฮะแต่ในขณะเดียวกันนอกบริบทของศิลปาชีพเนี่ยเราก็เหลือช่างที่ทำงานคร่ำอยู่ค่อนข้างน้อยนะครับงานคร่ำเนี่ยเป็นงานที่วิเศษมากในอดีตเนี่ยเราใช้สำหรับการประดับประดาพื้นผิวของวัสดุที่เป็นเหล็กนะ
อืมครับ
ด้วยการฝังเส้นเงินเส้นทองลงไปให้เกิดลวดลาย นอกจากเป็นตัวอักษรแล้วเนี่ยก็ยังใช้ฝังลงเป็น ลวดลายเป็นลายกระหนกเป็นอะไรต่างๆที่มันมีการสืบทอดต่อเนื่องกันมาแต่เนื่องจากว่างานคร่ำมันเป็นงานช่างฝีมือที่ ค่อนข้างวัสดุที่ใช้มันเป็นเงินแท้เป็นทองแท้มันก็ค่อนข้างแพงใช่ไหมครับมันก็เลยขาดการสืบทอดมาแล้วมันก็เป็นงานช่างฝีมือที่ค่อนข้างยากมากอันนี้ก็ถือว่าโชคดีนะว่าสมเด็จพระพันปีหลวงท่านทรงรับเอางานช่างแขนงนี้ให้ไปเป็นหนึ่งในงานที่มีการเรียนการสอนกันอยู่ในสถาบันสิริกิติ์ในปัจจุบันนอกสถาบันสิริกิติ์เองเนี่ยก็มีงานช่างแขนงนี้เนี่ยอยู่มีผู้ปฏิบัติได้อยู่ไม่มากนะครับนี่ก็เป็นความพยายามของ SACIT ในช่วง ระยะเวลาก่อนหน้านี้ที่จะสร้างการตระหนักรับรู้ ในงานช่างฝีมือแขนงนี้นะครับอย่างหนึ่งที่เป็นสิ่งที่เราพยายามจะทำในปีนี้ก็คือการสร้างการตระหนักรับรู้ในเรื่องของเครื่องรักนะฮะพอเวลาพูดถึงเครื่องรักเนี่ยเราก็มักจะนึกไปถึง
ครับ
งาน เครื่องเขินนะฮะเพราะว่าเครื่องเขินนี่ชัดเจนที่สุดว่าใช้รักเป็นองค์ประกอบสำคัญในการผลิตแต่เราตกหล่นนะเราลืมไปว่าจริงๆแล้วเนี่ยงานรักมันเป็นพื้นฐานงานหัตถกรรมของไทยในอีกหลายแขนงมากนะครับ มันไปปรากฏอยู่ใน งาน ตั้งแต่ศิลปวัตถุต่างๆนะครับพุทธศิลป์ไปจนกระทั่ง
อ๋ออ๋อ
บานประตูหน้าต่างนะครับตามโบสถ์ต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็มีการใช้ รักเป็นองค์ประกอบสำคัญนะอย่างเช่นลายรดน้ำนะฮะวินก็คงเคยเห็นเวลาที่เราไปวัดเนี่ยประตูโบสถ์
อืมอืมครับใช่ครับอ่าครับ
หน้าต่างโบสถ์ก็เป็นลายรดน้ำที่ต้องใช้รักเป็นพื้นก่อนที่จะปิดทองลงไป หรือว่าแม้กระทั่งเราเข้าไปในพระอุโบสถไปกราบพระประธานเนี่ย เงยหน้าขึ้นมองพระประธานก็อย่าลืมว่าการปิดทององค์พระประธานนั้นต้องใช้รักเป็นวัตถุดิบสำคัญสำหรับใช้ในการปิดทององค์พระ คิดดูสิว่าองค์พระประธานองค์ใหญ่ๆเนี่ยต้องใช้รักมหาศาลขนาดไหนนะครับในการทาให้ครบทั้งองค์ก่อนที่จะปิดแผ่นทองลงไปนอกจากนี้แล้วเนี่ยในงานเครื่องมุกก็มีรักเป็นองค์ประกอบสำคัญนะครับ ช่างก็จะตัดมุกเป็นชิ้นเล็กๆเรียงอยู่บนพื้นผิวซึ่งก็อาจจะเป็นไม้หรืออาจจะเป็นบานประตูหน้าต่างเนี่ยซึ่งเป็นพื้นไม้เนี่ยเสร็จแล้วก็จะถมด้วยรักลงไปนะครับเมื่อถมรักไปแล้วเขาก็จะขัดให้ลายมันขึ้นมางั้นรักก็เป็นองค์ประกอบสำคัญที่ เรามองข้ามไปโดยสนิทเลยก็คือหัวโขน หัวโขนเนี่ย ใช้รักเป็นองค์ประกอบหลักนะในการที่จะปั้นแต่งให้มันเกิดดีเทลต่างๆของหัวโขน การกระแหนะลายลงไปบนหินสบู่ที่เป็นแม่พิมพ์นะเป็นกระจังตัวเล็กๆ หรือว่าเป็นลวดลายที่ประดับอยู่บนหัวโขนเนี่ยใช้รักเป็นองค์ประกอบสำคัญ แต่ว่าก็มีการใช้ รักที่ไปผสมกับอย่างอื่นที่เราเรียกว่ารักสมุหรือว่ารักปั้นเนี่ยนะฮะก็เป็นงานที่เรามองไม่เห็นความเป็นรัก เพราะหลังจากนั้นมันถูกปิดทับด้วยสีหรืออาจจะปิดทับด้วยแผ่นทอง เราก็เลยมองไม่เห็นว่ามันเป็นรักสีดำอยู่ข้างใน แต่จริงๆแล้วรักเป็นองค์ประกอบสำคัญอย่างยิ่งในการทำหัวโขนนะครับ นอกจากนี้ก็มีแขนงต่างๆที่อาจจะใกล้สาบสูญไปแล้ว อย่างเช่นการกระแหนะรักเป็น รักสดปั้นเป็นรักสดนะทำเป็นหีบพระธรรมบ้างเป็นกล่องเป็นอะไรต่างๆเหล่านี้ ปัจจุบันก็ไม่ค่อยเห็นนะฮะค่อยๆหายไป เรามีการคิดเอาวัสดุอื่นมาทดแทนอยู่บ้างนะครับ แต่ผมคิดว่าเสน่ห์ของรักเนี่ยมันคือความให้ตัวหรือว่าการที่มันตัวมันเองเนี่ยมันมีความยืดหยุ่นบางประการที่เหมาะสมกับ งานไทยนะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นวัตถุดิบสำคัญที่ใช้ในงาน ศิลปะของเราในงานหัตถกรรมนะแล้วก็ประณีตศิลป์ต่างๆงั้นปีนี้เนี่ยSACITเองก็เลยมาพูดถึงเรื่องของ ยางรักว่าในปัจจุบันเนี่ย เมื่อเราคุยกับช่างสาขาต่างๆ เราก็พบว่านอกจากงานฝีมือที่มันค่อยๆหายไปแล้วเนี่ยตัวยางรักเองก็เป็นจะบอกว่าเป็นปัญหาก็ไม่เชิง เพราะว่าความขาดแคลนของรักเนี่ยมันก็ทำให้เกิดปัญหาในการสืบทอดงานนะครับ
ครับ
ช่างเครื่องเขินนะอย่างเช่นที่ชุมชนนันทารามที่เชียงใหม่เนี่ยจะทำงานไม่ได้เลยถ้าไม่มีรักนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยราคาของยางรักมันก็แพงขึ้นไปเรื่อยๆนะ ก็ทำให้การทำงานก็ค่อนข้างจะยากขึ้นนะเมื่อมันไม่มีวัตถุดิบมาใช้ประกอบกับยางรักเองโดยตัวของมันเองก็ เลือกคนทำด้วยนะครับที่บอกว่าเลือกคนทำก็คือว่าถ้าผมซึ่ง อยากจะเรียนรักแต่ปรากฏว่าแพ้รัก
อ๋อมันมีมิตินั้นใช่ไหม
นะก็ไม่สามารถใช่ ก็คือแพ้ยางรักก็จะเกิดเป็นผื่นคันขึ้นมา ก็ไม่สามารถที่จะสืบทอดงานแขนงนี้ได้นะครับ
ขออนุญาตครับอาจารย์ถึงคนทำแพ้แต่ว่าพอมาเป็นผลิตภัณฑ์แล้วคนใช้สามารถใช้ได้ทุกคนเลยใช่ไหมครับ
ใช้ได้ครับเพราะว่ารักเนี่ยเวลาที่มันเป็นยางรักมันจะมีไอ นะบางคนนี่เข้าใกล้ก็คันแล้วครับก็จะมีปัญหา
อ๋อครับ
นักเรียนที่อยากจะเรียน เทคนิคที่ต้องใช้ยางรักเช่นทำเครื่องมุกทำอะไรพวกนี้ปรากฏว่าแพ้ก็ไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นยางรักเองก็เลือกคนทำมันก็เลยทำให้เกิดปัญหาในเรื่องของการสืบทอดนะทั้งตัววัสดุทั้งในเรื่องข้อจำกัดของตัวยางเองนะครับก็เลยเป็น สิ่งหนึ่งที่เรากำลังสร้างการตระหนักรับรู้ในเรื่องนี้แล้วก็พยายามที่จะปิดช่องโหว่ต่างๆช่องทางที่มันจะทำให้เกิดความ sustain ในเรื่องของยางรักในอนาคตนะครับซึ่งมันเป็นเรื่องที่ คุยแบบปีต่อปีก็คงจะยากมันคงต้องเป็นเรื่องที่ต้องคุยแบบระยะยาวเพราะว่าต้นไม้ที่มันจะให้ยางรักเนี่ยในแง่ของ ในธรรมชาติเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอยู่เยอะในปัจจุบันนะครับประกอบกับ เราปลูกวันนี้กว่าจะได้ใช้ยางมันก็อีก5ปี10ปีข้างหน้านะเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เริ่มพูดถึงเรื่องนี้ในวันนี้ในอีก10ปีเราอาจจะไม่มียางรักใช้เลยก็ได้นะฮะ
อ๋อ ผมแอบถามนิดนึงครับปัจจุบันเนี่ยเรายังเหลือที่ปลูกในประเทศไทยอยู่ที่ไหนบ้างครับอาจารย์
มันไม่ได้ปลูกนะมันเกิดขึ้นในธรรมชาติแล้วก็เหลืออยู่ในป่าทางภาคเหนือของประเทศไทยอย่างเช่นที่อมก๋อยนะครับก็มีโครงการที่จะฟื้นฟู
อ่ะครับ
ป่าชุมชนนะครับแล้วก็ทำให้เกิดประชาชนในชุมชนนั้นเข้าไปเก็บยางมาแล้วก็ มาทำเป็นยางหลอด ขายนะฮะสำเร็จรูปนะครับแต่ว่าเอาเข้าจริงเวลาที่เราใช้งานเราใช้ในปริมาณเยอะๆเวลาช่างทำเครื่องเขินเนี่ยเขาซื้อเป็นปี๊บเอามามันใช้เยอะอ่ะมันไม่ได้ใช้เป็นหลอดอ่ะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้อง คุยกันกับทุกภาคส่วนไม่ใช่เฉพาะทางSACITอย่างเดียวนะฮะคือหมายถึงผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ยต้องมานั่งคุยกันว่าจะทำยังไงให้มันเกิดความยั่งยืนในเรื่องของต้นไม้ที่ให้ยางรัก
อืมครับ
นะครับ ยางรักเองในแง่อันนี้ก็พูดถึงเชิงในเรื่องของธรรมชาติของมัน ต้นรักที่เราเรียกว่ารักใหญ่เนี่ยที่อยู่ทางภาคเหนือเนี่ยก็ให้ยางรักแต่คำว่ารัก
อืมครับ
ใน ภาษาช่างเนี่ยไม่ได้มีมาจากต้นไม้ชนิดเดียว
อ๋อ
นะฮะเราพบว่ารักของช่างทางอีสานมาจากต้นไม้ชนิดอื่น
ครับ
นะครับ
อ๋อ
รักของเวียดนามก็มาจากต้นไม้อีกชนิดหนึ่งนะของเราของพม่าเนี่ยเป็นต้นไม้ประเภทเดียวกันแต่ในประเทศไทยเราก็ มียางรักมาจากต้นไม้ชนิดอื่นๆด้วย
อ๋อครับ
นะซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องมีนักวิจัยทำวิจัยเอาไว้แล้วแหละนะฮะแต่ว่าก็ยังไม่ได้มีการต่อยอดไปในเรื่องของการทำให้มันเป็นพืชเศรษฐกิจ
ครับ
นะซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจว่า เราคงต้องมานั่งคุยกันว่าจะทำไงให้มันเกิดความยั่งยืน
ความยั่งยืนน่าจะสำคัญมากโดยเฉพาะกับ material ที่ขึ้นอยู่กับธรรมชาติขนาดนั้นใช่ไหมครับทีนี้ผมขอถามเพิ่มเติมนิดหนึ่งครับอาจารย์ถ้าอย่างนั้นเนี่ย ในตัวงานที่เรากำลังทำในด้านการต่อยอดแล้วก็สร้างความตระหนักรู้ถึงงานรักเนี่ยตอนนี้มีอะไรที่SACITกำลังทำอยู่บ้างครับ
ที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ก็คือเรื่องงานซิมโพเซียมนะครับซึ่งจะเกิดขึ้นในเดือน
อืมครับ
สิงหาคม เป็นงานที่เรารวบรวมเอา ช่างแล้วก็คนที่ทำงานศิลปะที่เกี่ยวข้องกับงานรักเนี่ย มาพบกัน
ครับ
รวมทั้งนักวิชาการนะฮะแล้วก็อาจจะเป็นนักวิชาการที่ทำงานสร้างสรรค์ด้วยนะศิลปินที่ทำงานสร้างสรรค์ด้วยมาเจอกันเพื่อที่จะพูดคุยกันในเรื่องนี้นะครับและในขณะเดียวกันเราก็ได้เชิญเอาเครือข่ายของช่าง ในประเทศต่างๆในอาเซียนนะครับ
อืม ครับ
ที่อยู่รอบเราแล้วก็ไกลไปจนถึงต่างประเทศทางยุโรปเนี่ย มาพูดคุยกันนะครับว่าเราจะทำยังไงให้มันเกิดความยั่งยืนในเรื่องนี้นะแล้วก็มาแลกเปลี่ยนผมคิดว่า เราจะต้องเร่งสร้างเครือข่ายในเรื่องนี้ให้เกิดขึ้นนะเพื่อให้มันเกิดความยั่งยืนในอนาคตซิมโพเซียมครั้งนี้เนี่ยเป็นโอกาสดีที่เราจะได้มาเจอไม่ใช่เฉพาะนักวิชาการนะครับเวลาเราพูดถึงซิมโพเซียมเรามักจะนึกถึงเรื่อง
ครับ
paper ทางวิชาการอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งนะฮะแต่ที่มันจะเกิดขึ้นพร้อมกันก็คือเรื่องของการนำเอาผลงานสร้างสรรค์ของ ช่างรุ่นใหม่ๆมาเจอกันแล้วก็งานสร้างสรรค์ของในสายของวิชาการด้วยก็มาเจอกันนะครับแล้วก็เป็นโอกาสดีที่เราจะได้ เห็น ชิ้นงานที่ทำจากรักนะที่เป็นของสะสมของนักสะสม หลายท่านที่เป็นผู้ใหญ่นะครับ ที่อนุญาตให้นำเอางานของท่านเนี่ยมาให้เราได้ชมกันในครั้งนี้ซึ่งต้องถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากเพราะว่าของเหล่านี้นี่ปกติเก็บอยู่เป็นส่วนตัวไม่ได้มีโอกาสมาให้เราได้เห็นกันง่ายๆแล้วก็ไม่ได้เป็นแค่เครื่องรักในประเทศไทยเท่านั้นยังเป็นเครื่องรักจากต่างประเทศด้วยครับ
ก่อนจากกันอยากจะให้อาจารย์ฝากอะไรถึงชาวไทยนิดหนึ่งครับเกี่ยวกับศิลปหัตถกรรมของชาติเรา
ก็อยากให้พวกเรา ได้ตระหนักถึงคุณค่าของงานช่างของไทยนะครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้นะฮะสนับสนุนงานหัตถกรรมในประเทศนะครับซึ่งปัจจุบันก็มีหลากหลายหลายสาขามากไม่ว่าจะเป็น สิ่งทอไม่ว่าจะเป็นเครื่องสานนะหรือว่างาน ประเภทอื่นๆนะครับถ้าหากว่ามีโอกาสเนี่ยมองชิ้นงานที่ผลิตโดยคนไทยสร้างความภาคภูมิใจให้คนไทยแล้วก็สะท้อนภูมิปัญญาของไทย ใช้แล้วก็ได้ใช้สินค้าไทยด้วยนะฮะ
ครับก็เชื่อว่าวันนี้ทุกท่านก็จะได้ความรู้มากมายนะครับโดยเฉพาะเรื่องเครื่องรักแต่นอกจากนั้นก็เรื่องของศิลปหัตถกรรมอื่นๆของไทยนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณท่านอาจารย์ทอมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อนุชา ทีรคานนท์เป็นอย่างยิ่งนะครับ
ครับยินดีครับ
ที่มาให้ความรู้เราในวันนี้ครับก็ได้จบไปแล้วนะครับกับ EP แรกของเราเกี่ยวกับเรื่องหัตถศิลป์ที่คิดถึงนะครับใน EP ต่อไปเราจะไปทำความรู้จักกับอีกแง่มุมหนึ่งของภารกิจงานของสถาบันส่งเสริมศิลปหัตถกรรมไทยนั่นก็คือเรื่องของ SACIT Craft Collection นะครับโดยเฉพาะในส่วนของเรื่อง Master Craft จะเป็นเกี่ยวกับอะไรและมีความน่าสนใจอย่างไรต้องติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และติดตาม YouTube Channel ของ SACIT และติดตามชมรายการของเราได้ในทุกช่องทางสวัสดีครับ